อยากจะถามพี่ว่า ราคาน้ำมันที่ขึ้นมาวันเนี้ยครับ มีผลกระทบอะไรต่อการทำงานของพี่บ้าง
ก็มันก็เหมือนว่าเราต้องจ่ายค่าน้ำมันมากขึ้นนะครับจากปกติเนี่ย ค่าเฉลี่ยผมเติม80อย่างเงี้ยมันก็จะได้ยอดที่มัน ได้ยอดที่สมมติว่าผมได้500ใช่ไหมฮะมันก็จะทำให้ ราคาที่มัน ราคาน้ำมันที่มันเพิ่มมากขึ้นเนี่ยทำให้รายได้ที่ผมได้เนี่ยมันน้อยลง แต่กลับต้องเติมน้ำมันมากขึ้นครับ
แล้วอยากจะฝากถึงรัฐบาลว่า อยากจะให้ช่วยเรื่องราคาน้ำมัน แก๊สโซฮอล์ยังไงบ้างครับ
ก็อยากให้ช่วยตรึงราคาให้ปรับลดลงมาครับ เพื่อ รายได้แล้วก็ ค่าครองชีพที่มันไม่ได้ปรับตามน้ำมันไปด้วยครับพี่มันก็เลยมีผลกระทบพวกนี้ครับ
ปกตินี่พี่วิ่งไลน์แมนนี่เป็นอาชีพหลักของพี่เลยใช่ไหมครับ
ผมวิ่งเสริมครับเป็นวิ่งเสริม
อ๋อวิ่งเสริม ก็มีผลกระทบเหมือนกันเนาะอย่างนี้
มากเลยนะพี่
คนที่วิ่งอยู่ประจำเขาก็น่าจะมีผลโดยตรง
ใช่ ใช่บ่นกันหมดเลยว่าน้ำมัน บางทีแบบมัน เหมือนว่ารายได้มันขาดไป ครึ่งเลยพี่เกือบเกือบครึ่งครับเพราะว่าราคาน้ำมันมันขึ้นมาเยอะมาก จากปกติเมื่อก่อนลิตรละ20กว่าบาทเนี่ยมันตอนนี้มันเป็น40เลยมันขึ้นมาเท่าตัวครับรายได้มันก็ เราลงทุนไปเท่านี้รายได้กลับไม่ได้เท่าเดิมแต่ว่ารายได้มันได้น้อยลง ใช่ครับ
โอเคครับขอบ
บางคนก็ท้อ
ครับผม